จากคำชักชวนของเอ็กซ์ในตอนที่แล้ว ที่จะต้องไปพบกับแป้ง หญิงสาวที่แชมป์แอบหลงรักมานานแสนนาน ซึ่งทำให้แชมป์เองก็รู้สึกหวั่นไหวพอสมควร แต่การพบกันในครั้งนี้กลับมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่จะต้องทำให้แชมป์ต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อพิสูจน์ให้แป้งได้เห็น แต่ว่ามันจะคืออะไรนั้น และมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับการพัฒนาความเป็นแมนของนายแชมป์ไปร่วมหาคำตอบพร้อม ๆ กันใน BE THE MAN มันแมนมาก
เฮ้ยโหครับเพื่อนแชมป์ครับเลิกเคิร์ฟได้แล้วครับ เคิร์ฟอะไรนักหนาวะ
แป้งเขาจะมาจริงๆเหรอเอ็ก
มาสิครับผมตอนนี้เราสายมากกันนะฮะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเพื่อนเอ็กเหยียบไปเลยครับ
โอเคครับ
กินไม่พอก็สั่งอีกดิเฮ้ย
ผัดผักอีกแล้วก็พริกแกง
เอาเฮ้ยเอ็กเฮ้ยโอ้ดี
สบายดี
สบายดีครับ
โอ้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 ยวันนี้พาน้องแชมป์สุดเนิร์ดมาด้วยเหรอวะ
ไม่ถูกเลยเรียกว่าเนิร์ดเรียกเนิร์ดไม่ได้แล้วดูก่อน เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
มันต้องมันเนิร์ดอะไร เดี๋ยวเอาให้บวมเลย
เฮ้ยแต่ว่านี่มาครบยังไง แป้ง
ยังแป้งไม่มาเลทแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
โอเค
กินก่อนกินก่อน
กินก่อนนะ
เฮ้ยนี่ไงแป้งมาแล้วแป้งมาแล้วแป้งมาแล้ว
เนี่ยครับแป้งหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวที่ผมแอบชอบอยู่แม่เธอช่างน่ารักเกินหักห้ามใจผมแอบหลงรักเธอมานานแล้วครับแต่หัวใจผมมันยังไม่กล้าพอที่จะเดินไปเอ่ยความในใจให้เธอได้รู้ อ้าวเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมว่าผมมีคู่แข่งแล้วล่ะมันคือไอ้กิจมันคือต้นตำรับของคำว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเลยล่ะ
เดี๋ยวครับ ขอผมเช็คให้ก่อนนะฮะ
เสื้อมึงสะอาดบ้างนั้นอ่ะ
ไม่หยุดกันครับ ระวังทับหัวใจผมนะครับ
เสียวเรียกพ่อว่ะ
อยากกินอะไรไหมครับแป้ง เฮ้ยขอเมนูให้แป้งหน่อยดิ
ลองเมนู
เดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ
อ่ะ
มีอะไรอร่อยอร่อยเยอะเลยครับ ลองดูครับ เอ๊ะหรือน้องแป้งอยากกินอะไรพิเศษพิเศษครับหรืออยากกินคนพิเศษแบบพี่
โอ้ย
มันมา
ตลอดเวลา
แต่แป้งครับ ถ้าเกิดแป้งอยากกินอะไรพิเศษพิเศษเดี๋ยวแชมป์สั่งไข่ดาวให้ครับ ลองเลือกดูลองเลือกดู เฮ้ยพีทแล้วคู่นายนี่ คบกันมานานหรือยังอะ
ก็2 ปีแล้วนะ
2 ปีแล้วเหรอ เออแป้งครับ แล้วแป้งกับกิจนี่จะเริ่มปีแรกกันได้หรือยังอะครับ
เออแป้ง ช่วงนี้ผอมๆลงนะ
คนสวยๆอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องกินเยอะหรอกกินแค่3 คำก็พอ
สามคำมันจะไปอิ่มอะไรวะตลกแล้ว
ทำไมวะ เออนั่นดิ
อิ่มดิวะคำว่า I love you I love you love you love you I love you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 
I love you
แชมป์มันอิ่มเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ เป็นอะไรวะครับคุณแชมป์
แต่ก็ดูน้องแป้งดิ สนใจแต่ไอ้กิ๊ด หล่อก็ไม่หล่อ หน้าก็มาฟับ
ทำขึ้นทำขึ้นทำขึ้น มันไม่เกี่ยวกันเว้ย แชมป์มารู้ไม่ใช่หรอไอ้กิจมันมีดีที่อะไร ถ้าว่าเวลาผู้หญิงอ่ะเขาอยู่กับคนที่มีอารมณ์ขันอ่ะเขารู้สึกอบอุ่นเว้ย เห็นนั่นไหม
เห็น โอ้เวทีอะ
เออสู้ปะล่ะ
สู้ดิแต่จะให้แชมป์สู้ไงอะ
งั้นขึ้นไปพิสูจน์ให้ป้ายังเห็นนะ ว่าแชมป์มันก็มีดี โอเคปะ
เอา
เอานะ
โอเค
โอเคนะ ไป ไป